สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา อ่าวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะ ก็วันนี้เอ่อผม พูดตรงๆเลยว่าผมไม่โดนปลาทะเลเลยนะครับปลาปลาธรรมชาติเลยเพราะว่า ผมไปตามให้ ทุกวันเลยนะไม่เช้าก็เย็นนะครับผมไปตามให้แต่มันไม่ได้จริงๆวันนี้เลยไปแก้เคล็ดหน่อยไปแก้เคล็ดหน่อย ก็ว่าจะเข้าบ่อนะครับ อ่า พอดีวันไอ อี พี ก่อนหน้านี้ผมไปเห็นเขาตกชิงหลิวแล้วมันเกิดมีความอยากตกชิงหลิวมากเลย ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนไปตกชิงหลิวดีกว่า อ่าส่วนบ่อที่ผมจะไปนะครับชื่อบ่อสินธารานะครับเป็นบ่อซ้อมของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับอ่า เอ่ออยู่ตรงนี้เลยนะที่ผมลงไว้ให้เลยก็คือพิมพ์ตามนี้เลยและเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ไปที่บ่อนี้ได้เลย อ่าเป็นบ่อส่วนตัวนะครับบรรยากาศดีพอสมควร ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ไปติดตามชมคลิปกันได้เลยนะครับไปลุยกินปลากินปลา อ่าของลูกผมเสร็จแล้วนะ อ่าผมใช้ตัวเบ็ดมาเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับแบบไม่มีเงี้ยงนะ อ่าอีกอีกข้อแนะนำอีกอันนึงนะครับสำหรับนักตกปลานะอันนี้ผมแนะนำไว้ว่าเวลาตกปลาทุกครั้งพยายามใส่แว่นนะนี่ผมก็ให้ลูกผมใส่นะครับเพราะว่า เอ่อถ้าเกี่ยวส่วนอื่นเนี่ยมันมันไม่มีปัญหามันมันรักษาได้ แต่ถ้าเกี่ยวลูกตานี่คืออันตรายร้ายแรงเลยนะครับตาบอดได้นะ เพราะนั้นใส่แว่นกันไว้หน่อยนะครับจะเป็นแว่นกันแดดหรือแว่นใสธรรมดาก็ได้ มาเริ่มกันเลยนะครับกว่าจะตั้งเสร็จนะครับ <laughs> ใช้เวลาอยู่ อันนี้ผมอ่อยลงไปแล้วนะ พอปลาเข้าเร็วอยู่นะครับมีมีเม็ดขึ้นแล้ว โดนแล้วโดนแล้วพ่อโดนแล้ว โอ้ไซส์สวยอยู่นะ กดแล้ว โอ้สู้ดีครับสู้ดี ปลามีแรงนะปลามีแรง อืด อ๋อ หนึ่งตัว มาแล้วมาแล้ว มันมีไซส์ดีอยู่นะ ผมมีโควต้าออกสองกิโลนะครับผมก็เอาตามจำนวนแหละ แดดมาแล้วนะครับเดี๋ยวย้ายที่กันหน่อยเดี๋ยวผมสลับที่กับลูกนะครับ ให้ลูกนั่งนี้ดีกว่า ร่มกว่า ตกชิงหลิวก็เป็น กีฬาประเภทตกปลาที่สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้ต่อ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 แล้วต่อแล้ว เสียอย่างเดียวขนของเยอะไปหน่อย โอ้โหของชิงหลิวนี่เยอะนะครับผมว่าเยอะ เยอะอะ เยอะอาจจะเยอะกว่าตกเหยื่อปลอมเยอะเลยนะฮะแต่น่าจะแต่น่าจะพอๆกับสายหน้าดินนะ นะบางคนนี่ไปตกธรรมชาตินี่แบกกันสิบยี่สิบคันเลยนะครับ แต่เป็นกีฬาที่สนุกนะฮะสนุกคนไหนไม่ลองนี่ลองเข้าวงการดูนะ แล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ยากวันนี้ยากอยู่นะบ่อเนี้ย เหมือนจะเป็นปลาเก่านะครับ เพราะปกติมาถ้าเขาลงปลาใหม่ๆนี่แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเข้าเลย อันนี้ก็ห่างๆตัวนะครับ ตอดแล้วก็ไปตอดแล้วก็ไป ค่อนข้างระแวงสูงนะ ลงมานิดเดียวอ่ะต้องวัดได้เลยนะลูก บ่อเนี้ยแบบลงไปจึ๊กหนึ่งวัดเลย วัดไว้ก่อน เพราะระแวงมากปลาระแวงมาก ยากเลยยากเลย อืม
อีกแล้ว
โอ้กินยากมากเพราะบอกได้วัดยากมาก
พ่อแสดงว่าบ่อนี้มันไม่ใช่บ่อ มันไม่ใช่บ่อที่แบบกินง่ายง่ายเลย
โอ้ติดท้องอีกแล้ว เนี่ยมันมัน ปัญหาของปลาเขี้ยวนะก็คือมันไม่อมเบ็ด มันจะเป่าเป่า แล้วเก็บเศษกินเอา อ่ะจะไซส์สวยนะครับ ลงแป๊บนึง อ่าลงสวยแล้วตั้งสวยแล้ว นั่นแหละ ตอบจึกหนึ่งก็ วัดเลย ไม่ต้องรอลูกปลาจบปริญญาต้องเล่นมันเร็วๆ อืมไม่ติดใช่ไหมไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ จึกหนึ่งวัดเลย
เมื่อกี้มันลงมานิดเดียว
อืมลงนิดเดียวก็วัดนะลูก ยากนะครับ ยากผมบอกได้เลย สำหรับผมนะ สำหรับผมและลูกยากนะน้าคนอื่นจะง่ายนะครับ ผมไม่ได้ตกมันบ่อยนะไม่มีผมไม่มีวิชา ทางด้านชิงหลิวลึกซึ้งนะครับ <laughs> ผมบอกแล้วว่าผมเป็นแค่สองสองอย่างนะครับไม้ตายกับ balance นะครับ ไอ้ไม้ตายเกาหลีโปรตุเกสเคนยานะผมไม่เป็นนะครับ ผมพกแค่สอง skill นะครับ มันเป็นปลาเก่านะครับปลาเก่าก็ เอ่อเหมือนได้เรียนรู้อะแบบฉันเคยโดนเบ็ดไปแล้วนะ ฉันกิน แบบนี้แล้วฉันเจ็บครั้งต่อไปฉันจะไม่กินอันนี้อีกแล้ว อันนี้คือปลาที่มีประสบการณ์นะครับหรือที่ผมเรียกว่าบทเรียน อืม อืม วัดไม่ติดนะฮะหัวร้อนหัวร้อน เรียบร้อยแล้วเนื้อเต็มปาก สู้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  โอ้ยี่สกยี่สกยี่สก
ยี่สกเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้ยี่สก อ่าตัวโปรดพ่อเลยตัวเนี้ย
ยี่สกเลยอ่ะ
ใช่ ปลาโปรดพ่อเลย กดถ่ายพอดีเลย โอ้โห สวย สะบัดน้ำ เออก้างเยอะลูก แต่แมวเราก็กินแหละแต่ว่าแมวตัวนี้ไม่เอา สวยนะครับ ยี่สก ไซส์ประมาณโลนึงพอดี
ถ้าเกิดว่าหนูได้ที่
สวยสวย หนูต้องปล่อยคันอ่ะเพราะคันหนูเล็กกว่าพ่อ อืม นี่นะครับยี่สก โอ้ไซส์กำลัง สนุกนะครับใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเหนื่อย อ่าอันนี้ไม่เอานะอันนี้ปล่อยกลับก้างมันเยอะ เฮ้ย ได้ละ เหลือช็อตลูกสาวนะผมพยายามถ่ายเขาอยู่นะครับเขาก็วัดอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่ติดปลานะ ตกปลาบ่อนี้ต้องไวนะครับ ประสาทสัมผัสต้องไว จึกหนึ่งต้องวัดเลย มันไม่มันไม่ตอกเต็มๆนะมันจึกเดียวจริงๆ ยังไม่เจอทุ่นถอนเลยนะครับเนี่ย เอ้าลูกโดนโอ้ยไปท่าไหนเนี่ยโดนละเย็นเย็นลูกค่อยๆค่อยๆพ่อตักให้ อ่า
มันตัวที่
โดนแล้วลูกสาวโอ้โหวัดตรงไหนว่าจังหวะไหนเนี่ยอ่ะ ไม่ไม่ต้องเดินต้องเดินเดินไปหน้าเดินไปหน้าเดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเป็ดมันเดี๋ยวมันหลุดแล้วเป็ดมันสะบัดโดนหลังคา นั่นแหละเลี้ยงให้อ่านั่นแหละเลี้ยงมาทางขวาเลี้ยงมาทางขวาตั้งคันขึ้นตั้งคันขึ้น ตั้งคันขึ้นนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละให้โผล่ให้ปลาโผล่ ปึ๊บอ่า ได้แล้วโอ้โห
ตัวแค่นี้ ไอ้ที่มันเป่าเป่าอยู่
เนี่ยอ่าอย่างน้อยก็ถือว่าได้อ่าจัดการเองทำไงพ่อสอนแล้ว ปลดล็อกไปละ ลูกสาวปลดล็อกไปละหนึ่ง ถึงจะเกี่ยวท้องแต่ก็เกี่ยวนะ มันกินยากจริงๆครับผมสำหรับผมนะ มันเคี่ยวมากๆ อืมมันเนี่ยมันจอดมันจอดจิ๊กเดียวแล้วมันก็ไปเลยถ้าไม่วัดนี่ก็คือพลาดเลย จังหวะเนี้ย แต่บ่อนี้ผมก็เคยมาตอนนี้เขาปล่อยปลานะครับปล่อยปลาแล้วแบบยังปลายังสดสดใหม่ๆนะโอ้โห ตอกนี่สุดดอกนะครับถอนนี่ขึ้นปุ๊บ แต่วันนี้ไม่ พอเริ่มทำคลิปอะไรๆก็ยากไปหมด รู้สึกว่าของทางทางลูกจะ ปลาเริ่มจะมีเข้ามาแล้วนะครับ อืมนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหดอกนี้เต็มเต็ม ใจเย็นลูก
ตัวเดิมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าปากเต็มเต็มรอบนี้สวยดอกนี้สวยตัวใหญ่ด้วย เก่งมากโอ้โห อันนี้โอเคเลยอันนี้โอเคเลยอันนี้ฝีมือเลย สุดยอด อ่าเหมือนเดิมปลดเองนะ พ่อไม่ช่วยนะ พ่อช่วยตักให้อย่างเดียว ตัวนี้ปลาปากมันใหญ่ เฮ้ยมันหลุดหรือยังอ่ะเกี่ยวเบ็ดเลยให้เกี่ยวเกี่ยว gripper เลย นั่นแหละยกอ่ะ ต้องเกี่ยวข้างล่างหรอกเกี่ยวข้างบนไม่ได้หมายว่าเกี่ยวปากล่างหรอกเกี่ยวปากบนมันมันไม่เข้าไม่เข้าล็อก อ่า เบ็ดอยู่ไหมเบ็ดหลุดไปแล้วใช่ไหมมันไม่มีเงี้ยเบ็ดหลุดง่ายอยู่เก่งมากขอรูปหน่อย สวยมากอ่ะปล่อย ปล่อยเลย
ฮะ
ปล่อยเลยปล่อยอืมปล่อย
ไม่เก็บเหรอ
ไม่เก็บเราได้สองตัวใหญ่ละสองตัวนี้ก็เกือบสองโลละ ปึ๊บอ่า สุดยอดตีมือเลย
ถ้าเกิดว่าเรา
เฮ้มาแล้วครับน้องน้องแม็กสุดที่รักนะ โฟนโฟแม็กท่อน้ำซิ่งนะครับ วันนี้ให้ไปล้างแอร์ที่ตึกมานะครับอ่านี่กลับมาเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะมาโชว์ให้ดูว่าหลิวที่แท้จริงเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวทำให้ดูครับ เดี๋ยวทำให้ดู
อ่าแข่งกับลูกกูเลย อาหลานนะครับจัดไป ผมนั่งทำคลิปดีกว่านั่งนั่งถ่ายคลิปดีกว่าสนุกกว่า อุ้ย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 
ปลาบ่อนเต่า
เอ๊ะเป็นไงลูกลูกสอนเป่าที่มันเป่านะอา อาแม็กตามันเป่านะ
ยังไงนะยังไงนะ ปลาเป่าใช่ไหมลูกโอเค
ปลามันไม่กินนะปลามันเป่านะ ใครได้ก่อน นี่ไงนี่ไง นี่ไงมึงเจอมึงเจอหลานเป็นไงโอ้โห โอ้โหวัดดังฟับอ่ะเฮ้ยเจออย่าลูกตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
ตั้งข้อไว้ลูก
ตั้งคันไว้เออนั่นแหละเต็มปากเต็มปากโอ้ยยังโหดอ่ะสุดยอด อา อา อาอายไหมอายไหม
เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่
เอาไปได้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 โอ้อายหลานได้เนี่ย
อายเลยอายเลย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ เริ่มแล้วนะห้ามมีข้อโต้แย้งนะ อ่ะมาแข่งกันนะครับอาหลานดูนี่ว่าจะเป็นยังไง
มันยากฝุ่นมาก
แพ้วิดพื้นดีกว่า จะรอดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลามันเป่าปลามันเป่า ปลามันเป่าปลามันเป่า เนี่ยผู้ชมน่าจะอยากดูเด็กมากกว่านะครับ ผู้ใหญ่แก่แล้วไม่ดู ใครจะโดนก่อนใครจะโดนก่อน ใครจะเปิดก่อนใครจะเปิดก่อน โอ้ยเฮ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 ้ยหลานจะเปิดว่ะหลานจะเปิด อาจะเปิดไหม อายึกยักนะตอดไปสองทีแล้วอาไม่วัดนะ
แป๊กเปล่ากลัวแป๊กกันดิ
โอ้บ่อนี้ไม่ต้องกลัวแป๊กอ่ะ ถ้าไม่วัดสิแป๊ก โอ้มัน
เรียบร้อย
ปลามันเคี่ยวจะตาย
เรียบร้อย หมดแล้วเหยื่อ
นี่ไง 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 โอ้โหมันยึกยักโดนหลานเล่น ไม่ไหวปล่อยคันลูกไม่ไหวปล่อยคันไม่ไหวปล่อยคันอ่ะแล้วจับสาย
safety อยู่หนูมี safety อยู่ไม่ต้องกลัว
อ่ะค่อยๆงัดค่อยๆงัดค่อยๆปล่อยปล่อยปิ๊ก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 ทำเอองัดขึ้นมา
ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยปลานิลนี่แหละ
ตัวอะไรเนี่ยโอ้โห
ถ้าวิ่งแค่นี้ปลานิล
ตัวอะไร
มันเข้าค่ะ
อ่าสุดยอดสุดยอดตั้งคันไว้ตั้งคันทั้งสูง มามาข้างหน้านี่มาข้างหน้าแล้วยกแล้วยกคันขึ้นเหนือหัวมันจะง่ายยกคันขึ้นสูงสูงเหนือหัวเลยขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นสูงสูงเลยขึ้นสูงสูงยกเอามือขึ้นนี่เอามือขึ้นยกมือขึ้นไม่ใช่ยก อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้ยเฮ้ยไซส์สวยเนี่ย โอ้ยอะไรติดหางถือว่าติดสุดยอด อาเป็นไงครับอาแม็กอายป่ะอายป่ะครับ
เฉยๆครับเฉยๆอ่อยอ่อยให้ครับอ่อยให้อ่อยให้หลาน
อายไหมครับอายหลาน โอ้โหอ่อยหลายทีแล้วอายไหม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 
อ่อยอ่อยให้หลานครับอ่อยให้หลาน โอ้ยเจ็บจี๊ดเลยอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ให้นี่นี่ดูเยาวชนนะดูเยาวชน ขอขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ โอ้โหเก่งนะดูดูเยอะดูเยอะ ดูนี่เด็กตัวแค่นี้นี่เยอะปลาเยอะปลาเป็นด้วย โอ้เยอะท่าสวยด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายไปลงช่องหน่อย เออโอ้ไซส์ดีด้วย เอาไป <laughs> เก่งมากโอ้สุดยอดสุดยอด ไหนขอขอชื่อหน่อยชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่กาฟิลครับ
ชื่อกาฟิลชื่อน้องกาฟิล
ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้น้องกาฟิลน้องกา โอ้เก่งมากลูกตีมือหน่อย เจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตอ่อยให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะไม่อ่อยหรือเปล่าปลาไม่เข้านะเดี๋ยวอ่อยให้หน่อยนะอ่ะอ่ะไปเอาไปอ่า
ติดตาม
ทำไมทำไมยอดติดตามไม่ขึ้นเลย การทำอืมกูบอกแล้วว่าวัดออกขวา <laughs> ขาดเปล่าไม่ขาดหรอกสายสิบปอนด์ การที่จะ มีข้อตกลงกับ YouTube นะครับจะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน ขึ้นไป สำหรับช่องผมขาดนิดเดียวครับ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล่าสุดนะครับขาดแค่เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่นานครับไม่นาน
ฝากติดตามด้วย
ไม่นาน ถ้าไงก็ถ้าชอบกันถ้าชอบดู ไร้สาระแบบนี้ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ <laughs> ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ อยากจะไปถึงพันกับเขาบ้างนะคะแต่ว่าช่องผมเพิ่งทำเนาะผมก็ต้องใช้เวลาแหละ น่าจะอีกนาน ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะครับ ผมจะได้พยายามทำคลิปดีๆแล้วปรับปรุงในส่วนที่ยังไม่ดีนะคะให้ดีขึ้น อ่า ยังไงยังไง โอ้โห ห้าหกไม้แล้วนะแป๊กอีกแล้วนะ โอ้แบตจะหมดด้วยแบตจะหมดด้วยเร่งมือเร่งมือ อ่ะ สรุปว่าก็วันนี้นะฮะโปรแม็กอาคุณอาศูนย์แต้มนะครับ ตอนนี้ฝนมาแล้วนะฮะฝนมาแล้ว เดี๋ยวไอต้องเก็บของกลับบ้านแล้ววันนี้หน่วยเก่งมาก ก็ วันนี้ ก็สนุกนะฮะสนุกพอสมควรนะแต่ว่าปลาเคี่ยวไปหน่อย อ่าแต่ว่าปลาเคี่ยวเนี่ยก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของการตกชิงหลิวอืม ส่วนวันนี้นะ ก็ได้กันไปหนุ่ยหนุ่ยก็ได้ประมาณห้าหกตัวนะครับส่วนผมก็ได้ประมาณ สามสี่ ตัวแล้วผมก็ ให้ ให้อาคุณอามาตกนะฮะคุณอายังทำไม่สำเร็จนะครับ ส่วน คิดว่าโอ้ยโอ้ยหันหันหลังไม่ได้เลยอุ้ยได้ปลาตะเพียนด้วยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น อ่าอ่า ถือว่านี่เป็นช็อตปิดท้ายนะช็อตปิดท้ายนะครับ โอ้เก่งมาก ฝากด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้า อี พี หน้าจะไปไหนกันฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย อืมโดนแล้วโดนแล้ว
แต้ม
โอ้โหเกี่ยวปากบนด้วยนะครับ
เอาดิเอาดิ โอ้โหคุยคุยกับปากบน
เกี่ยวปากบนนะครับสวยครับสวย
อืม ได้เขาสักที ได้ช็อตได้ช็อต